สวัสดีครับผมวันนี้นะครับเราจะมาสอนการปั๊มไลค์ชาวต่างชาตินะครับผม บนเว็บไซต์ LikeKM กันนะครับผมวันนี้เราก็จะมาไลค์ชาวต่างชาตินะผมตัวอีโมจินะครับผม สำหรับเพื่อนคนไหนนะครับผมที่ปั๊มไลค์อิโมจิแบบนี้นะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับโพสต์ของเพื่อนนะครับผมต้องเปิดสาธารณะนะครับไปขึ้นรูปแบบนี้นะครับแล้วต้องเปิดให้ไลค์ด้วยนะครับผม โอเคเราจะปั๊มโพสต์นี้เราก็เข้ามาที่โพสต์นะครับลิงก์การปั๊มก็อยู่ด้านบนเราก็คัดลอกมาเลยนะครับ แล้วต่อมานะครับมาที่เว็บไซต์ LikeKM นะครับเว็บไซต์ LikeKM นะครับผมสามารถเข้าได้ล่างใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับเราให้การแปะไว้ให้แล้วนะครับผม อ่าพอเพื่อนเข้ามาแล้วเพื่อนๆก็มาที่สมัครสมาชิกกันก่อนนะครับ พอมาที่ช่องสมัครสมาชิกแล้วนะครับผมก็มากรอกรายละเอียดด้านบนทั้งสี่ช่องนี้นะครับผมแล้วก็ ใส่ชื่อผู้ใช้งานอีเมลรหัสผ่านรหัสผ่านนะครับเพื่อสมัครสมาชิกนะครับผมพอสมัครเสร็จแล้วเสร็จแล้วก็มาลงชื่อใช้งานได้เลยนะครับ พอเพื่อนลงชื่อใช้งานแล้วนะครับผมเพื่อนจะเข้ามาสู่ตัวเว็บไซต์ LikeKM แล้วนะครับแบบนี้นะเพื่อนก็มาตรงหมวดหมู่ครับ เลือกมาที่ไลค์โพสต์อิโมจิราคาถูกที่สุดนะครับผมแล้วก็มาที่บริการนะแล้วก็มาเลือกเลยนะเพื่อนจะตัวไหน เอาเป็นว้าวแล้วกันนะครับผมก็กดเข้ามาลิงก์มาวางครับใส่จำนวนนะครับขั้นต่ำหนึ่งร้อยเราก็ใส่ไปหนึ่งร้อยนะครับผม โอเคเราก็ใส่ไปเลยสั่งซื้อไปเลยนะครับพอเราสั่งซื้อไปนะครับอันนี้คือเลขออเดอร์หรือเลข ไอ ดี ของเราคือหนึ่งศูนย์เก้าหกลิงก์ปริมาณค่าบริการและเครื่องคงเหลือนะครับ ต่อมานะครับผมมาที่ประวัติการสั่งซื้อนะครับผมเพื่อเช็คออเดอร์ที่การสั่งซื้อไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับก็คือสถานะว่าอะไรนะครับ อันนี้ก็รอดำเนินการอยู่นะครับผมต่อมานะครับมาที่ช่องทางการเติมเงินนะครับ การเติมเงินของเว็บ LikeKM นะครับผมก็รองรับถึงสามช่องทางกันเลยนะครับช่องทางแรกก็จะเป็นตัวสแกน คิว อาร์ Code นะครับ สามารถสแกน คิว อาร์ Code ได้ทุกธนาคารเลยนะครับผมมีบริการให้ด้วยนะครับ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ต่อมาก็ TrueMoney Wallet ครับแล้วก็สองเบา Wallet นะครับสำหรับช่องบริการทั้งหมดนะครับผมอันนี้คือบริการทั้งหมดของเว็บไซต์ LikeKM กันนะครับผมเพื่อสามารถวัดเช็คเรทราคาเช็คขั้นต่ำเช็คปริมาณการยิงสูงสุดได้เลยนะครับมีทั้ง Facebook นะครับผม YouTube TikTok ไอ จี มีหมดเลยนะ สำหรับช่องติดต่อแอดมินนะครับผมช่องนี้นะครับผมก็กรณีถ้าเพื่อนคนไหนที่มีปัญหานะครับผมเติมเงินไม่เข้ายิงไม่ขึ้นหรือว่าขอเติมยอดอะไรพวกนี้สามารถแจ้งได้เลยนะครับจะมีแอดมินคอยให้บริการนะครับผม โอเคเราปั๊มไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวรอระบบดำเนินการให้สักครู่นะครับผมตัวนี้ก็รอไม่นานนะผมไม่เกินห้านาทีก็น่าจะเริ่มขึ้นแล้วนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวรอระบบดำเนินการก่อนนะครับผม หลังจากที่ผ่านมาประมาณห้านาทีนะครับผมตอนนี้ยอดไลค์ก็ขึ้นมาแล้วนะครับผมสำหรับการปั๊มไลค์อิโมจิบนเว็บไซต์ LikeKM นะครับสำหรับเพื่อนคนไหนนะครับผมที่ ชอบคลิปแนวนี้นะครับผมอย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสำหรับเพื่อนคนไหนที่อยากใช้งานนะครับผม ในราคาที่ถูกนะครับผม บนเว็บไซต์ LikeKM นะครับสามารถสมัครและหน้าคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมสำหรับนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้พบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ